หนังกุดคือมันยิ่งกว่าสั้นอีกเหรอ
อันนี้เขาแบ่งเป็นสองเลน เราต้องชิดเลนขวา
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแกแกฉันฉันฉันเปิดฉัน
ไฟเลี้ยวตอนนี้ตกไฟเลี้ยวคืน ยกขึ้น ยกขึ้น
ฉันอยากฉันอยากเปิดเปิดอ๋อนี่เปิดไฟฉุกเฉิน
อ่าใช่
อ่ะแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย
ให้มันตรง
โอ้ยทำไมมันไม่ตรงอ่ะ
แต่ทำตรงๆพวงมาลัยเหรอยังไม่ตรงเลยเหรอดูพวงมาลัยนี่นี่
อ๋อก็คือจับจับ
ตารถนี่ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้าปล่อยเบรกปกติคือรถจะไหลเองเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
นี่กูให้มึงมาสอนมันไม่ใช่ให้กูมาสอน
นี่ฉันเหยียบคันเร่งแล้วนะ
อย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราหัดขับรถเราอย่าเพิ่งเหยียบคันเร่ง
อ๋อเหรอ มันมีรถมาข้างหลังอ่ะ
มีรถมาข้างหลัง
เราควรจะเข้าเข้าไปไปไปจอดตรงนี้
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเดี๋ยวไปข้างเลยข้างหน้านี้แล้วเหยียบเบรกให้สุดไม่ไม่ต้องไม่ต้องเข้าสิก็บอกให้ต้องตาม อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอ่ะเหยียบเบรกเหยียบเบรก
เหยียบเบรกเหยียบเบรก
เหยียบเบรกให้เขาไปให้เขาผ่านไปก่อน
แล้วเขาผ่านไปยังไง
เดี๋ยวเขาจะไปของเขาเอง
อ๋อเราต้องไปตรงมาข้างหน้าอีกหน่อยนึงเหรอ
อ่ะเบรกพอพอพอ
จอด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 
พอ
เดี๋ยวเขาจะไปของเขาเอง
ไปเลยค่ะทำมือค่ะไปค่ะ
ไปไม่ได้แทน
ตรงตรงไปอีกหน่อยนึงเหรอ
ขวานิด
ตรงไป
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะเบี่ยง
อ่ะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆตอนนี้เราอยู่เฉยๆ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 ตอนนี้เราอยู่เฉยๆนะตอนนี้ถือว่าคนอื่นเนี่ยคนอื่นเนี่ยนะ
พอแล้วอยู่
มารบกวนการเดินขับรถของเรา
ให้เงียบ
แต่ให้เขาให้เขาผ่านไปเองนะตอนนี้เราอยู่เฉยๆ
หมายถึงหนูใช่ไหมที่มารบกวน
คือมึงต้องให้กำลังใจสิ
อ๋อเราต้องอยู่ให้กำลังใจ
เข้าใจไหม
มีดอกข้างหลัง
ไม่ได้มึงไม่ได้ให้กำลังใจมัน มึงให้กำลังใจกู
มีมีรถมามีรถมาข้างหลังทำยังไงอ่ะ
เรา เรารอก่อน
ไม่ต้องไปสนใจเขาเดี๋ยวเขาจะหนีเราไปเอง
โอเคใช่
เพราะตอนนี้เขาอาจจะ
อ๋อเหรอ
แต่เราเลยไปแล้วมันจะออกถนนใหญ่แล้วนะ ไม่งั้นเราต้องกลับรถนะอ่ะอุ้ยจะกลับรถได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันรถมันไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนรถตู้ไปแล้วโอเค
เดี๋ยวแล้วเออเออ
เดี๋ยวมีรถตู้อีกคันนึงมีรถตู้อีกคันนึง
กวักกวัก
โอเคอ่ะ
แล้วมีรถจักรยานมีรถจักรยานมีรถจักรยานอีกคันนึง
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปที่ตัวดีนะคะ เพราะว่าไปข้างหน้าคืออะไรคะ
ตรงไปดี
ไปข้าง
มากเลย
ไปข้างหน้าคือดีนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงทางโค้งนะคะเตรียม
แล้วเอาเอาพี่สีแดงเอาพี่สีแดงไปด้วย
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลี้ยวยังไม่ได้เลยมึงจะให้กูกลับรถเลยเหรอ อุ้ยพี่คนที่เขาล้างรถที่เขาแบบขนยุบยุบเขาก็เท่อยู่นะ
กลับได้ เฉยๆ เฉยๆนะเวลาเรากลับรถนะ
อย่าอย่าเพิ่งรีบไปแนบอย่าเพิ่งรีบไปแนบ
เอ อใช่ถูกต้อง เวลาเรากลับรถอย่าเพิ่งไปชิดตรงริมมาก เพราะว่า
เออเออ
ฝั่งเนี้ยของรถเราจะหายไป
อ๋อ
นะคะ
มันจะต้องตีวง
อ่าไปถึงครึ่งหนึ่งของทางเลี้ยวก่อนแล้วเราหัก
อ่า
อ่าอ่าอ่าไปปล่อยข้างหน้าปล่อยข้างหน้าไปอีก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 
ยายต้องกะดูว่าครึ่งครึ่งหนึ่งของของรถหรือยัง
อีกอีกอีก
เพิ่มคิดว่าพ้นแล้วก็เออหักเลยหักเลย
หักเลยเหรอ
ค่อยๆปล่อยคันเร่งด้วย
อ่า
ค่อยๆปล่อย
หักอีก
ปล่อยเบรก
หักเยอะ
ชะลอชะลอชะลอ
ชะลอชะลอชะลอ
บิดให้สุด
หนังกุดคือมันยิ่งกว่าสั้นอีกเหรอ